เรากำลังเข้าห้าง Ayudthaya City Park นะครับผม เราเข้ามาในห้างแล้วนะครับผม เราอยู่ที่อยุธยานะครับ ข้างในก็ได้ของ จะพาชมห้างกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผม มาชมธนาคารนะครับผม ธกส.
เขาจะดูหนังเหรอเนี่ย
รอบเที่ยงครึ่งหนังซอมบี้ ไปซื้อตั๋วก่อน ชั้น2ก็จะมีโซนมือถือแล้วก็จะเจอกับโรงหนังนะครับผม ชั้น2ก็จะเจอโรงหนัง Ayudthaya City Park นะครับผม ติดกับ Ayudthaya City Park ก็จะมีโลตัสด้วยนะครับผม ฮะ ทางด้านริมเขามีนัดพบแรงงานกันด้วยนะครับผม
การนำบัตรเมเจอร์นะคะ บัตรตัวนี้เลยนะคะ ขออนุญาตวางนิดนึง ชื่อนะคะ แล้วก็ชื่อผู้ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์แล้วก็จำนวนนะคะ พอเราจัดเบิก คูปองมาให้แล้วนะคะ เราก็จะมีบัตรนะคะ บัตรส่วนลดมาวางไว้ตรงนี้ให้นะคะ อันนี้ประมาณสักถ้าดูแล้วก็ประมาณเกือบ
วันนี้มีตั๋วโปรใส่เสื้อคู่ดูฟรีด้วยนะครับวันนี้เสียดายไม่ได้เอาเสื้อคู่มานะครับ นี่กำลังใส่โปรของดีแท็กที่ละ99 บาทอยู่นะครับผม จ้าแม่จ้า ขณะนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังทำโปรดีแท็กให้อยู่นะครับผม เหลือ99 บาท โหเจ๋งกว่าโปร14 บาทของ SF อีกอะ
แล้วตัวเท่าไหร่อ่ะ แบบนี้มีสีไหม
ดูเหมือนจะเป็นห้างที่มีอุปกรณ์ของค่อนข้างเยอะนะครับผม ของกินก็มีนะ นี่จะเป็นชั้นล่างนะครับผม ก็จะมีทางเชื่อมกับโลตัสนะครับ พาชมบรรยากาศนะครับผม ห้างใหญ่เดินหลงได้เลยนะครับเนี่ย มีสตาร์บัคและมีศูนย์บริการต่างๆครบนะครับ